สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปกิน ร้านก๋วยเตี๋ยวกำปงในซอยนะครับ ซึ่งร้านนี้อยู่ที่แถวโรงเรียนบ้านยูโยนะฮะปัตตานีนะฮะแถวบานนานะฮะนาเกลือ ก็ร้านจะเข้าไปด้านในนิดนึงแล้วก็จะเจอพวกแพะหลากหลายระหว่างทางนะครับโอเคนี่เรามาถึงร้านแล้วนะฮะซึ่งร้านนี้คือเราสามารถเลือก ครับผมก็ที่ร้านคือเราสามารถเลือกท็อปปิ้งหรือว่าเลือกกับที่เราจะใส่ในก๋วยเตี๋ยวครับเลือกเองได้เลยตามสบายแล้วนะฮะก็เขาจะคิดราคาตามที่เราเลือกเลยนะครับผมก็ไอ้ร้านนะครับคือมันมาได้สองทางครับมาทางโรงเรียนบ้านยูโยก็ได้หรือว่าจะมาทางมัสยิดยูโยก็ได้นะฮะโอเคนะครับก็ของผมสั่งก๋วยเตี๋ยวครับแล้วก็อีกจานนึงก็คือสั่งเป็นมาม่าสดานะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าราคากี่บาทนะครับผม นะครับถ้าใครที่ชอบแนวก๋วยเตี๋ยวกำปงมีกำปงนะฮะแนะนำมาร้านนี้ได้เลยครับว่าอร่อยครับรสชาติเหมือนกำปงเป๊ะๆเลยนะครับ โอเคนะครับก็ บอกตรงๆเลยว่าโคตรเข้มข้นอร่อยมากเลยนะครับสไตล์กำปงฮะก็ใครจะมากิน <laughs> มาได้เลยนะครับอันนี้ครับโอ้กินเบ็ดอันนี้เพิ่งเลิกงานนะครับก็จะดูโทรมๆหน่อยนะฮะนะครับสำหรับใครที่อยากกินมิงกำปงก๋วยเตี๋ยวกำปงมีกำปงแนะนำมาร้านนี้ได้เลยนะครับครับผมสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ